สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะ อ่าสำหรับวันนี้ เรามาในหัวข้อที่ว่าเขามีข้อความอยากบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขามีข้อความอยากบอกคุณ อือหือ เป็นพลังงานของชาวต่างชาติมาสูงมากเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะ เป็นพลังงานของของต่างวัย เป็นพลังงานของคนที่แบบอายุเยอะๆ เป็นพลังงานของถ้าไม่ใช่ต่างชาติแม่หมอว่าคนคนนี้ก็มีตำแหน่งงานที่แบบสูงแล้วอ่ะหรือเป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะมันเป็นพลังงานของต่างวัยต่างชาติต่างภาษามาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าไม่ใช่ก็แม่หมอว่าคนคนนี้ก็ ถ้าไม่ใช่คนที่อายุเยอะๆหรือต่างชาติต่างภาษาแม่หมอว่าคนคนนี้ก็มีตำแหน่งหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบสูงมากนะคะเพื่อนๆเนาะหรืออาจจะดูแบบ เป็นผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆมาดเขาก็จะนิ่งๆดูเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่รับผิดชอบสูงนะคะเพื่อนๆนะเขามีข้อความอยากจะบอกคุณว่านะเขาแบบพูดไม่ค่อยเก่งนะคะเพื่อนๆเป็นพลังงานของ ต่างวัยสูงมากเลยต่างชาติต่างภาษาโอ้ยคนคนนี้จริงจังนะคะเพื่อนๆ เออเขาอยากจะบอกคุณว่าแบบอืมเขามั่นคงจริงจังนะเขาจริงใจกับคุณนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ย ถ้าเป็นพ่อม่ายแม่หมอว่าก็ แต่แม่หมอว่าเออหน้าที่การงานเขาดูดีมีตำแหน่งขนาดนี้ดูอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อายุเยอะๆแม่หมอว่า ด้วยวัยด้วยวุฒิอะแม่หมอว่าก็น่าจะอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือหรือมีครอบครัวแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็อยากจะบอกคุณว่า เขาเขารักคุณนะเขามั่นคงกับคุณนะเขาจริงจังนะคนคนนี้จริงจังนะคะเพื่อนๆดูสิ เนาะ เออเขาอยากจะพูดนะแต่อาจจะแบบพูดไม่ค่อยเก่งนะคือ <laughs> น่ารักมากเลยแม่หมอเห็น เห็นความรู้สึกเขาแบบเออตอนนี้เขารู้สึกเศร้าๆหรือเปล่าหรือเปล่าเพื่อนๆเขารู้สึกแบบ เออ แบบอยากจะมาหานะมันมีความรู้สึกอะแม่หมอว่านะเออเขาก็แบบเป็นคนนิ่งๆด้วยอะเออแต่เขา เขาจริงจังนะถ้าชอบกับคนเนี้ย เขามีความมั่นคงมากนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าถ้า ถ้า ถ้าเขามีข้อความอยากจะบอกคุณแม่หมอว่า เออเขาก็บอกว่าชอบอยากดูแลเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆเนาะอยากจะ อยากจะขอดูแลอยากจะแบบว่าจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆแต่จะให้เขาพูดคำว่ารักแม่หมอว่าก็ยากอยู่นะแต่ว่าเขาก็ทำมากกว่านะ เออ โอ้จริงจังมั่นคงมากนะคะเพื่อนๆเนาะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ อืม อาจจะอยู่ไกลมันมีพลังงานของต่างชาติมาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ เออคนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเพื่อนๆเนาะ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็เก่งเพื่อนๆก็ฉลาดคือตอนนี้อยากติดต่ออยาก เอออาจจะห่างกันไปนิ่งกันไปแน่ๆเลยหรือสำหรับบางคนก็เพิ่งคบเพิ่งคุยออนไลน์กันเนี่ย อยู่ไกลกันแน่ๆเลยเนี่ยอยากติดต่ออยากพบอยากคุยสำหรับคนที่ห่างกันไปจบกันไปแม่หมอว่า เอออาจจะอาจจะยังไม่ได้เลิกกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการมาพบมาเจอกันเนี่ยเขาอยากติดต่อเพื่อนๆมานะ ถ้าคนที่สำหรับอยู่ห่างกันไปอ่ะเขาก็อยาก อยากติดต่อเพื่อนๆมานะเออคนคนนี้เก่งฉลาดเขามีพร้อมทุกอย่างแล้วอ่ะเพื่อนๆนะ เออเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างภาษามาสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นพลังงานของการเพิ่งเริ่มเพิ่งคุยกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ เออเขาบอกว่าเขาอยากติดต่อเพื่อนๆมานะ อยากติดต่อเพื่อนๆมาอยากพูดอยากคุย เออสำหรับคนบางคนที่ที่นิ่งกันไปห่างกันไปแม่หมอว่าก็ ก็ยังไม่จบกันหรอกอาจจะมีการติดต่อมาอาจจะมีการ อยากพูดอยากคุยนะคะเพื่อนๆนะ ก็มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ อืมจริงๆด้วยเพื่อนๆนะ เออถ้ามีการบล็อกกันก็ขอให้เปิดบล็อกนะเขาอยากติดต่อเพื่อนๆมามันมีพลังงานของคนทางไกลสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะเป็นพลังงานของรักออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ คนที่ต้องเดินทางอ่ะมันมีพลังงานของ <laughs> ของการเดินทางอ่ะเขาอยากติดต่อเพื่อนๆมานะเพื่อนๆนะ อืม เป็นไปได้เนี่ย เขาอยากจะบินมาหาเพื่อนๆเลยนะสำหรับใครที่คุยออนไลน์กันนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับใครบางคนที่ มามาหายหายก็ก็เป็นของลักษณะเขาอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะเขาเป็นอาจจะมีหน้าที่อะไรที่จะต้องรับผิดชอบเยอะนะอาจจะ เนี่ย เออสำหรับใครบางคนก็มีระยะห่างไกลกันด้วยนะสำหรับใครบางคนก็มีการบล็อกกันเนาะก็ให้เปิดบล็อกแต่ก็เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็อะไรอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆสองคนเนี้ยดูสิเขาอยากติดต่อเพื่อนๆมานะคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ เอออาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆแม่หมอว่าเดี๋ยวอาจจะมี คือมันมีไพ่อยากติดต่อมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆเป็นไพ่การสื่อสารดูสิเป็นไพ่การสื่อสารหมดเลย นะอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้หรือไม่เนี่ยเออ มีใครบางคนกำลังแบบจะพบรักก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยพบกันแล้วก็ปิ๊งปัง เออพบกันแล้วก็ชอบกันมากเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นรักแรกพบก็ได้นะ แม่หมอว่าเนี่ยคุยกันถูกคอเจอกันแล้วก็แบบอืม เขามีข้อความอยากจะบอกคุณอยากจะมาหาเออเขาชอบคุณนะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครบางคนที่เพิ่งหาคู่ออนไลน์แม่หมอว่านะ เออ เนี่ย คุณจะเจอคนที่ถูกใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอว่าคุยกันถูกคอเนี่ยอืมเนี่ย สำหรับใครบางคนที่ที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแม่หมอว่าเขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะเพื่อนๆดูสิ เอออยากพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆแบบ เนี่ยอยากติดต่อมาอืม สำหรับใครบางคนที่ห่างกันไกลกันแม่หมอว่าก็อยากบินมาหาเพื่อนๆนะ เดี๋ยวอืมอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะเพื่อนๆนะสำหรับใครบางคนที่เพิ่งเริ่มแม่หมอว่า เออดูดีอ่ะรู้สึกชอบกันรู้สึกปิ๊งปังรู้สึกรักแรกพบเขาอยากจะบอกเออถ้า ถ้าตามหัวข้อเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณแม่หมอว่าเนาะเขาก็อยากจะบอกว่าเขาชอบคุณอยากมาหาคุณอยากติดต่อคุณอยากพูดอยากคุยเนี่ย คุยด้วยแล้วสนุกอืมมีความสุขนะคะเพื่อนๆนะ มีพลังงานของคนไกลทั้งนั้นเลยอ่ะอาจจะเป็น ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาก็เป็นคนที่ต้องเดินทางที่ต้องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะ อืมสำหรับใครบางคนก็คุยกันออนไลน์ก็ได้ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ อืม นะคะเพื่อนๆโอ้ย <laughs> เขาอยาก <laughs> มันมีการอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ว่าจะเอายังไงนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอว่าคนคนนี้ก็จริงจังนะเออ อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากต้องการความชัดเจนว่าจะเอายังไงจะอยู่หรือจะไปจะคบหรือจะเลิกอะไรประมาณเนี้ยเออเนี่ยมันมีแต่โอ้สำหรับ มันมีแต่ไพ่การอยากสื่อสารทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆแสดงว่ามันมีใครบางคนที่นิ่งที่ห่างกันไปนะมันมีแต่ไพ่การสื่อสารอยากพบอยากคุยอยากเคลียร์ มาสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยไพ่การสื่อสารทั้งนั้นเลยอ่ะเออแสดงว่า เออมันมีการเพิ่งเริ่มคบเพิ่งเริ่มคุยเนี่ยอืมแม่หมอว่าเนี่ยเขาก็อยากจะติดต่อมาว่าจะเอายังไงเนี่ยเขาเขาอยากจะบอกว่าเขาก็จริงจังเขาก็มั่นคงนะอยากพัฒนาไปอีก step นะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะอยากพูดอยากคุยแม่หมอว่า อืมถ้าเจอกันก็อาจจะมีคำพูด ที่แบบ เนาะ อืมสำหรับใครบางคนก็อยากต้องการต้องการความชัดเจนอยากแบบอยากให้คำมั่นสัญญากับคุณเอออย่างเงี้ยว่าเขาจริงจังนะสำหรับใครบางคนก็อยากแต่งงานด้วยก็ได้เนาะ เนี่ยแต่มองไปแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออมันเป็นไปได้ยากนะคะเพื่อนๆเนาะบางทีสำหรับใครบางคนที่คุยกันก็ก็ระวังคำพูดด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีคำพูดที่บาดใจบาดลึกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะแต่แต่ก็ แต่อยากจะแต่เขาก็อยากจะบอกว่าเขาจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะติดต่อเพื่อนๆมานะสำหรับใครบางคนก็เพิ่งเริ่มคุยกันแม่หมอว่าก็ อืมอาจจะมีการพัฒนาไปถึงการแต่งงานก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ เออแม่หมอว่าเขาอยากจะ อยากจะติดต่อมานะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยอยากจะติดต่อมาอยากจะแบบ เอออยากจะส่งข่าวสารมาอยากจะพูดอยากจะคุยกันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันดีกว่านะคะเพื่อนๆเนาะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆคะ เออ ไม่มีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆคะ <laughs> เธอหล่อจังก็ไปสลับเอานะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะมีผู้ชายมาดูหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เธอสวยจังนะคะเพื่อนๆอืม เขามีข้อความมาบอกเธอหล่อจัง <laughs> ต่างวัยกันเนี่ยนะคะเพื่อนๆต่างวัยกันคุณสองคนอาจจะต่างวัยกันก็ได้นะ รักแรกพบน่าจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นรักแรกพบจริงๆด้วยเนี่ย เออเจอกันแล้วก็ปิ๊งกัน อยู่กับเขาแต่เราคิดถึงเธอเนี่ยเพื่อนๆเนาะ อืม อาจจะมีคนที่แบบ มีคู่แล้วหรือเปล่ามาชอบนะคะเพื่อนๆเนาะ ทักมาทีฉันไม่กล้าทักไปก่อนนี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมมันมีแต่ไพ่แบบอยากสื่อสารอยาก อยากติดต่อนะคะเพื่อนๆเนาะ ทักไปที ทักมาทีฉันไม่กล้าทักไปก่อนนะคะเพื่อนๆมีโลกสองใบ โอ้ หนึ่งในนี้ต้องมีใครมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วแน่ๆฉันอยากมาหาเธอนี่นะคะเพื่อนๆเออแม่แม่หมอเห็นพลังงานแบบเขาอยากติดต่ออยากมาหานะคะเพื่อนๆ ต้องง้อยังไง เธอบอกฉันที เนี่ยเห็นไหมเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนนิ่งๆแต่แม่หมอเห็นตาเขาเศร้ามากเลยอ่ะ เออ ต้องง้อยังไง เธอบอกฉันที เห็นไหมเขาพูดไม่เก่งแต่เขาทำงานเก่งมาก โอ้เพื่อนๆ ถ้าใครบล็อกกันก็ให้ปลดบล็อกนะ เห็นไหมเขาบอกต้องง้อยังไง เธอบอกฉันที ฉันชอบเธอ โอ้ย หวานจังเลยอ่ะ เขาอยากจะบอกเนี่ย ข้อความเขาอยากจะบอกคุณนะเพื่อนๆ ฉันชอบเธอ เธอดูมีความสุขจังที่ไม่มีฉัน เนี่ยเพื่อนๆเนาะ อืม อาจจะห่างกันแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวขออีกห้าใบนะคะเพื่อนๆ แม่หมออยาก อยากจะรู้ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆเนาะ สำหรับบางคนก็ ทำงานที่เดียวกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ โอ้ยมีคนโสดด้วยเพื่อนๆ ฉันโสดนะ อืม เนี่ย ผมสีเทาเนี่ย บางคนทำผมสีเทาหรือบางคนก็ ผมออกแบบ สีขาวผสมแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นรักต่างวัยนะ <laughs> ออกเทาๆอะไรประมาณเนี้ย ไปหาไปหาตอนนี้ได้ไหม เนี่ยเขาบอกไปหาตอนนี้ได้ไหม อ่า ขออีกหนึ่งใบค่ะ <laughs> นอนร้องไห้ อ่า เพื่อนๆมีคนนอนร้องไห้ด้วย อ่า เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย เลือกเขาเพราะเขามาก่อน ฉันขอโทษนะคะเพื่อนๆเนี่ย เออเขามีข้อความอยากจะบอกเพื่อนๆนะ อืม ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือ แม่หมอก็ขอ จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ